Hello everyone มาพบกับ English by ครูบีอีกแล้วค่ะ My student นักเรียนของฉัน วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเรารอดูก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปเฉลยบทเรียนกันคาบที่แล้วกันก่อนเลยจ้า คาบที่แล้วนะคะ คุณครูนะคะให้เราแต่งประโยคขอร้องใช่ไหมลูก ซึ่งโครงสร้างของมันเนี่ย please ตามด้วย V1 เนาะประโยคขอร้องก็คือขึ้นต้นด้วย please แล้วก็ให้เราค่ะเขียนประโยคชักชวนก็คือขึ้นต้นด้วย let ตามด้วย V1 หรือ verb ช่องที่ 1 กริยาช่องที่ 1 ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันเลยค่ะครูบีบอกว่าให้เราแปลเป็นภาษาไทยถูกต้องไหมคะครูบีมีภาษาอังกฤษให้เราแต่ละข้อจากนั้นให้เราแปลเป็นภาษาไทยเท่านั้นเองค่ะ ตัวอย่างคุณครูไม่พูดถึงแล้วนะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยค่ะ ข้อ 1 เขาบอกว่าอ่ะขยาย ข้อ 1 เขาบอกว่า please go to school tomorrow หมายถึงอะไรคะ please ก็มีความหมายว่ากรุณาถูกต้องไหม please มีความหมายว่ากรุณา กรุณา ไปอะไรคะ go ก็คือไป ไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ โอเค ใครถูกตรวจให้ตัวเองถูกเลยนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่า please wash your hands ก็คือกรุณาล้างมือของคุณนะคะ ข้อ 3 please answer the questions กรุณาตอบอะไรคะ question ก็หมายถึงคำถาม กรุณาตอบคำถาม ข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่า please ข้อ 4 เขาบอกว่า please drink milk every day please drink milk every day ก็หมายถึงกรุณาดื่มอะไรคะ milk ดื่มนม every day ทุกทุกวัน กรุณาดื่มนมทุกวันนั่นเองนะคะ มาดูด้านขวามือค่ะ ด้านขวามือคุณครูให้เราแต่งประโยคชักชวนก็คือ let ใช่ไหมคะ ซึ่งครูบีมีคำกริยามาให้ที่อยู่ในวงเล็บถูกต้องไหมลูก ให้เราจงแต่งประโยคชักชวน ซึ่งประโยคชักชวนมันจะขึ้นต้นด้วย let ตามด้วย verb ที่อยู่ในช่องว่างนี้เลยค่ะ ข้อ 1 เขาบอกว่า go for a walk ไปเดินเล่น แต่ถ้าเราจะแต่งเป็นประโยคชักชวน แล้วก็นำ let's มาใส่ด้านหน้าก็จะกลายเป็น let's go for a walk เหมือนแบบไปเดินเล่นกันเถอะนั่นเองนะคะ ข้อ 2 cook our dinner ทำอาหารพวกเรา เราแต่งประโยคชักชวนเรานำ let มาใส่ด้านหน้า ก็จะกลายเป็น let's cook our dinner ทำอาหารเย็นกันเถอะ ทำอาหารดินเนอร์กันเถอะนั่นเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะ play the guitar เล่นกีตาร์ เราแต่งประโยคชักชวนเราก็นำ let มาใส่ด้านหน้า แล้วตามด้วยคำกริยาที่อยู่ในวงเล็บถูกต้องไหมลูกก็จะกลายเป็น let's play the guitar เล่นกีตาร์กันเถอะ ข้อ 4 ค่ะ Buy a new car ซื้อรถใหม่ แต่งประโยคชักชวนนำ let's มาใส่ด้านหน้า แต่งประโยคชักชวนนำ let's มาใส่ด้านหน้าก็จะกลายเป็น Let's buy a new car ซื้อรถใหม่กันเถอะนั่นเองนะคะ ใครถูกต้องบ้าง ใครถูกหมดทุกข้อ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ Very good, excellent มาดูบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยนะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ เราจะเรียนเรื่อง must แล้วก็ must must ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า must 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 ลองอ่านออกเสียงตามนะคะ เห็นไหมลูก เดี๋ยวครูบีขยายให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ must ตัวนี้ออกเสียงว่า must มี st จะออกเสียงเป็น st st ด้านหลัง แต่พูดเลยเราเป็น must นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้จะออกเสียงว่า mustn't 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 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ซึ่ง must กับ must เนี่ย must ตัวนี้มีความหมายว่าต้อง ส่วน must must ตัวนี้มีความหมายว่าต้อง ส่วน mustn't ตัวนี้มีความหมายว่าต้องไม่ หรือเป็นรูปประโยคปฏิเสธง่ายๆ เขาแค่นำ must เห็นไหมลูก must ตัวนี้มีความหมายว่าต้องถูกต้องไหมคะ ถ้ามาทำปฏิเสธก็คือต้องไม่หรือไม่ต้องนั่นเอง แล้วก็ใส่ not ลงไปหลัง must ก็จะกลายเป็นรูปประโยคปฏิเสธทันทีนะคะ เห็นไหม ก็จะอ่านออกเสียงเป็น mustn't นะคะโอเค มาดูรูปประโยคกันเลยค่ะ รูปประโยค ถ้าเราต้องการจะแต่งประโยคเนี่ยนะคะ ถ้าเราต้องการจะแต่งประโยค must ที่มีความหมายว่าต้องทำอย่างนู้น ต้องทำอย่างนี้ หรือว่าต้องไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เราจะแต่งยังไง ขึ้นต้นด้วยประธานค่ะ ประธานในที่นี้ ประธานในที่นี้นะคะ เห็นไหมลูก ประธานในที่นี้ก็คือพวกอะไร I you we they แล้วก็ he he ก่อน she ถูกต้องไหมคะ it หรืออาจจะเป็นประธานอื่นๆที่เป็นชื่อคนแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเนาะประธานตามด้วย must หรือว่า mustn't must หมายถึงต้อง ส่วน mustn't ตัวนี้มีความหมายว่าต้องไม่หรือไม่ต้องนะคะ ตามด้วยคำกริยาค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ การที่เราจะแต่งประโยค must กับ mustn't นะคะ ประธานค่ะ ตามด้วย must หรือว่า mustn't ตามด้วยคำกริยาหรือ verb นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เขาแต่งประโยคเขาบอกว่า I must eat fruit and vegetable for good health. ฉันต้องกิน ฉันต้องรับประทานผักและอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี ถูกต้องไหมคะ I ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วน must ตัวนี้ก็มีความหมายว่าต้อง ถูกต้องไหมลูก eat ตัวนี้ก็คือเป็นคำกริยานั่นเองค่ะ มาดูประโยคที่2ค่ะ เขาบอกว่า he mustn't tease animal. He mustn't tease animals. เขาบอกว่าเขาต้องไม่เย้าแย่สัตว์ He ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธาน must mustn't mustn't ตัวนี้นะคะ มีความหมายว่าต้องไม่ ถูกต้องไหมลูก tease ตัวนี้มีความหมายว่าแหย่ animals ก็หมายถึงสัตว์นั่นเองนะคะ เวลาเราแต่งประโยคเราก็แต่งตามโครงสร้างมันเลยค่ะ คือประธานตามด้วย must หรือว่า mustn't ตามด้วยคำกริยานั่นเองค่ะ มาดูด้านล่าง มาดูด้านล่าง อันนี้จะเป็นสรุปนะคะ ช่องนี้เห็นไหมคะ ช่องนี้จะทำหน้าที่เป็นประธาน ประธาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า subject อันนี้ครูบีเขียนตัว S แล้วก็ย่อนะคะ S ย่อก็คือย่อ subject นั่นแหละลูก subject นะคะ มันเป็นตัวย่อเนาะ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น subject ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือคำว่าให้เราเติม must ก็คือมีความหมายว่าต้อง ส่วน mustn't mustn't หรือ must not อันนี้ถ้ามันไม่ทำเป็นรูปย่อ must not ตัวนี้จะออกเสียงว่า must not แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นรูปย่อ รูปย่อก็คือเหมือนด้านบนเห็นไหมคะ เห็นไหมไฮไลท์ครูบี ถ้าเป็นรูปย่อแบบนี้มันจะออกเสียงเป็น mustn't แต่ถ้าเป็นรูปเต็มมันจะออกเสียงเป็น must not must not นะคะ ตามด้วยช่องที่ 3 เลยค่ะ เห็นไหมช่องที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขยาย must หรือ must not เนี่ย จะตามด้วย verb verb ก็คือคำกริยา เห็นไหมครับ เห็นไหม eat เป็นคำกริยาถูกต้องไหม teach เป็นคำกริยาถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองแต่งประโยคกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะแต่งประโยค must อันนึงแล้วก็ mustn't อันนึงนะคะ เอาอะไรดีนะ อ่ะ ฉันต้องไปโรงเรียน โอเคไหม ฉันต้องไปโรงเรียน ฉันต้องไปโรงเรียน ถูกต้องไหมคะ ฉันแล้วก็ฉันเป็นประธานแล้วก็แต่งเลยจ้ะ เป็น I ถูกต้องไหมลูก I must คำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่าไปก็คือ go school โรงเรียน แล้วก็เขียนแค่นี้เอง อย่าลืมจุด full stop ด้านหลังด้วยนะคะ เห็นไหม I ทำหน้าที่เป็นประธาน must ก็คือที่เขาให้มามีความหมายว่าต้อง go ก็คือคำกริยา ตรงนี้เราตามด้วยส่วนขยายถูกต้องไหมคะ เอาประโยค mustn't บ้างนะคะ ฉันต้อง ไม่กิน อ่ะ ฉันต้องไม่เล่น ใน ห้อง สมุด ฉันในที่นี้ก็คือ I ถูกต้องไหมลูก I ต้องไม่ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า mustn't หรือว่า must not ก็ได้ นักเรียนสามารถทำเป็นรูปย่อหรือรูปเต็มก็ได้นะคะ ต้องไม่เล่น เล่นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า play ในห้องสมุด ในก็คือ in ห้องสมุดก็คือ library นะคะ library ครูบีอาจจะเขียนไม่สวยนะ ปากกาไม่สวยนะลูกนะ เขียนไม่ค่อยถนัด I mustn't play in library ฉันต้องไม่เล่นในห้องสมุดเป็นต้นนะคะ ถัดไปเลย ถัดไปการแต่งประโยค must กับ mustn't ไปแล้วนะคะ ก็คือการแต่งประโยคที่ต้องทำหรือ ต้องไม่ทำเหมือนเป็นคำสั่งนั่นเองนะลูก ต่อไปค่ะจะเป็นรูปประโยค should กับ shouldn't should กับ shouldn't เหมือนเป็นทางในแบบเหมือนเป็นคำแนะนำมาลูก เป็นคำแนะนำนั่นเองนะคะ should ตัวนี้มีความหมายว่าควร ส่วน shouldn't นะคะ shouldn't ตัวนี้เป็นรูปย่อถูกต้องไหมลูก มีความหมายว่า ไม่ควรนะคะ should หมายถึงควร shouldn't เหมือนเป็นรูปปฏิเสธของมัน ก็หมายถึงว่าไม่ควรนั่นเองค่ะ มาดูรูปประโยคของมัน รูปประโยคของมันเวลาเราจะสร้างก็คือประธาน ประธานในที่นี้ก็ได้แก่ I you we they he she it หรืออาจจะเป็นชื่อคนหรืออาจจะเป็นสัตว์สิ่งของก็ได้ถูกต้องไหมลูกทำหน้าที่เป็นประธาน ตามด้วยคำว่า should หรือ shouldn't แล้วตามด้วยคำกริยาหรือ verb ภาษาอังกฤษคำกริยาคือ verb นะ มาดูตัวอย่างประโยคด้านล่างค่ะ เขาบอกว่า I should take exercise at least three times a week. ฉันควรจะออกกำลังกายนะอย่างน้อย อย่างน้อย three times ก็คือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ถูกต้องไหมคะ I ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธาน should ในที่นี้ทำหน้าที่มีความหมายว่าควร ถูกต้องไหมลูก take exercise ก็เป็นคำกริยาหมายถึงการกระทำออกกำลังกาย ถูกต้องไหมคะ แล้วตามด้วยส่วนขยายเราจะขยายอะไรแบบนี้นะคะ มาดูประโยคที่ 2 ด้านล่างค่ะ เขาบอกว่า she should not play near the pond เขาบอกว่า เขาผู้เนี่ย she มีความหมายว่าหล่อนผู้หญิงเขาผู้หญิงก็ได้นะ เขาผู้หญิง should not ก็หมายถึงรูปปฏิเสธนะคะ ไม่ควร ไม่ควร play เป็นคำกริยา ไม่ควรเล่น near หมายถึงใกล้ ไม่ควรเล่นใกล้สระน้ำเห็นไหมลูกมาดูอีกรอบนะคะ มาดูด้านล่างมันตรงนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบสรุปแล้ว ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น subject ประธาน ตรงนี้ก็เป็นมีความหมายว่าอันบนควร ข้างล่างเป็นรูปปฏิเสธว่าไม่ควร นักเรียนอันนี้เป็นรูปเต็ม ถ้าเป็นรูปย่อของมันก็เหมือนด้านบนเห็นไหม รูปย่อของมันก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ อ่านออกเสียงต่างกัน ถ้าเป็นรูปย่อด้านบนจะออกเสียงว่า shouldn't ถ้าเป็นรูปเต็มก็จะเป็น should not แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกันดูนะคะว่าเราควรจะเรามาแต่งประโยคดีกว่า นักเรียนจะเอาอะไรดีอะอะไรดีนะอ่ะเราไม่ควรเล่นกับมีดเราไม่ควรเล่นกับมีด เราเอาเราคำว่าเรา ไม่ควร รูปปฏิเสธก่อนแล้วกันนะ ปฏิเสธก็คือไม่ควรเล่น เล่นกับมีด ถูกต้องไหมคะ เราในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า we ขึ้นต้นประโยคเป็นตัวใหญ่ ไม่ควรภาษาอังกฤษก็คือคำว่า shouldn't หรือ should not ก็ได้ ครูบีชอบเขียนรูปย่อ มันจะเขียนง่าย ไม่ยาวถูกต้องไหมshouldn't ไม่ควรเล่นก็คือ play ครูบีต่อข้างล่างนะ play with มีความหมายว่ากับ a knife หมายถึงว่ามีดนั่นเองค่ะ เราไม่ควรเล่นกับมีด K N I เขียนไม่ได้แล้ว เขียนด้านล่าง K N I F E We shouldn't play with a knife. เราไม่ควรเล่นกับมีดเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคที่ควรดีกว่า ควรดีกว่าว่าเราจะควรอะไรดีนะคะเราควรกินผักเยอะๆมา ไม่เอาเราและเอาอื่นๆบ้าง ผู้เขาเอาเขาดีกว่า เขาควรกิน ผัก เยอะ เยอะเขาในภาษาอังกฤษในที่นี้ก็หมายถึงเขาผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขามักจะใช้คำว่าหล่อนนะลูกนะ เขาก็คือภาษาอังกฤษก็คือ he ควรภาษาอังกฤษก็คือคำว่า should ถูกต้องไหมครับ กินภาษาอังกฤษคือ eat ผักเยอะๆก็คือคำว่า a lot of a lot of ผักก็คือ vegetable vegetable อ่านออกเสียงว่า vegetable ต่อข้างล่างนะ V G E T A B L E S ด้วย เพราะว่ามีผัก ผักในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าผักหลายอย่าง ผักหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีจุด full stop เวลาจบท้ายประโยคด้วยนะคะอ่ะ เขาควรกินผักเยอะๆ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า He should eat a lot of vegetable ถูกต้องไหมครับ อ่ะ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวครูกลับไปวนอีกรอบนะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง must ถูกต้องไหมครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องประโยค must มีความหมายว่าต้อง mustn't มีความหมายว่าต้องไม่ ถูกต้องไหมคะ เหมือนเป็นคำสั่งเวลาจะแต่งประโยค ก็ประธานตามด้วย must หรือว่า mustn't ตามด้วยคำกริยาหรือ verb นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง should มีความหมายว่าควร แล้วก็ shouldn't มีความหมายว่าไม่ควร เวลานักเรียนจะแต่งประโยคก็ประธาน ประธานหรือว่า subject ตามด้วย should ที่แปลว่าควร หรือ shouldn't ที่แปลว่าไม่ควรทำตามด้วยคำกริยานั่นเองนะคะ นักเรียนจะแต่งว่าไม่ควรกินไม่ควรเดินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ควรกินก็ พวกเราไม่ควรกินภาษาอังกฤษก็คือ we ใช่ไหมคะไม่ควรไม่ควรก็คือ shouldn't. We shouldn't eat. พวกเราไม่ควรวิ่ง We shouldn't run. พวกเราไม่ควรเดิน We shouldn't walk. พวกเราควรไปโรงเรียน We should go to school. แบบนี้เป็นต้นนะคะ ลองแต่งกันดูนะคะอ่ะนักเรียนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจต้องมาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ หน้านี้ค่ะ มันจะอยู่ในหนังสือเรียนเราหน้า เดี๋ยวครูบีเปิดก่อนนะ มันจะอยู่ในหน้าไหนเนาะครูบีเปิดหายังไม่เจอเลย อ่ะ มันจะอยู่ในหนังสือหน้า 66 ค่ะ มันอยู่ในหนังสือ หน้า 66 จ้า มีครูบีให้ทำข้อ D นะจ๊ะ ครูบีให้ทำข้อ D แล้วก็ข้อ E ครูบีให้ทำข้อ D แล้วก็ข้อ E นะคะ มาดูข้อ D กันก่อนเลยค่ะ ข้อ D เขาบอกว่าให้เราเติมนะคะ เขาบอกว่าให้เราเติมคำว่า must กับ must not ลงไป must ตัวนี้มีความหมายว่าควรถูกต้องไหมลูก เราก็ดูประโยคว่าประโยคไหนควรจะเติม must ลงไป หรือ must not ตัวนี้มีความหมายว่า ไม่ควร นักเรียนก็ดูประโยคว่าอันไหนที่ควรจะเติม must not ที่แปลว่าไม่ควร ครูบียกตัวอย่างให้ประโยคนึงนะคะ มาดูข้อหนึ่งเขาบอกว่า Today is Monday. You จุดจุด get up early. วันนี้เป็นวันจันทร์ คุณจุดจุดจุดตื่นเช้า นักเรียนคิดว่าควรจะใส่เป็น must หรือว่า mustn't ข้อ 2 You จุดจุด eat this fish. คุณจุดจุดจุดกินปลานี้ It is not fresh. มันไม่สด นักเรียนคิดว่าควรจะทำอะไร นักเรียนลองแปลประโยคว่าจะเติม must หรือว่า must not ก็ได้นะคะอ่ะ มาดูข้อ E ค่ะ ข้อ E เขาให้เราเติมคำว่า should กับ shouldn't should ในที่นี้มีความหมายว่าควร ถูกต้องไหมลูก ควร ส่วน should not should not หรือว่า shouldn't เป็นรูปย่อนะคะ มีความหมายว่าไม่ควรนะคะ เราก็ดูว่าประโยคไหนควรจะเติมเป็น should หรือว่า should not นะคะ ประโยคแรกครูบีพาทำเนาะ Father is sleeping. You จุดจุด be quiet. พ่อกำลังหลับ พ่อกำลังหลับ คุณจุดจุดจุด be quiet. คุณจุดจุดจุดเงียบ นักเรียนคิดว่าควรจะเติมคำว่า should ที่แปลว่าควร หรือ should not ที่แปลว่าไม่ควรนั่นเองนะคะ ลองทำดูนะคะ ผิดถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเฉลยกันในคาบหน้านะคะ โอเคค่ะสำหรับคาบนี้ See you again next time.